เสียงอ่านหนังสือ พระโอวาทอนุตตรธรรมมารดาสิบบัญญัติ แปลและเรียบเรียงโดยสุภนิมิต ประทานมาเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ปีมะเส็ง ตรงกับวันที่เจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ณ พุทธสถานจงอี พู่กันทองจรดวางสว่างพลัน วนพู่กันสั่นสะเทือนทั้งดินฟ้า ทุกคำเตือนจะชี้ทางต่างลงมา พระวาจาช่วยให้ตื่นจากนี้ไป อันว่าธรรมะนั้นเปรียบได้ดังหนทาง จำต้องมีลู่มีแนวให้เดินตาม แต่เส้นทางมีใกล้ ไกล สูง ต่ำ มีขรุขระ มืดสว่างต่างกัน เดินทางถูก คือเดินให้ขึ้นสวงสวรรค์ เดินทางผิด คือลงนรกมืดมิด แต่ทว่าหนทางธรรมนับพันหมื่น ล้วนมิใช่ทางตรงอันฉับพลัน บัดนี้แม่จึงหย่อนสายทองทางสู่สวรรค์มาให้ หนึ่งก้าวให้บรรลุไป ล่วงพ้นโลกีรูปาวจรโลกต่ำ คืนสู่แดนนิพพาน การนี้ยุคขาวได้เข้าเกณฑ์กำหนด จึงบัญชาให้พระศรีอานปกครองธรรมการ กงฉังรับงานแพร่ธรรม ร่วมกันเก็บงานในขั้นสุดท้าย กอบกู้สามโลก ช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากวายุ อัคคีภัย รวบรวมศาสตร์ทั้งหลายให้คืนสู่หลักธรรมเดียวกัน ชุมนุมทุกลัทธินิกายศาสตร์ บรรจบพบกันในยุคสาม บัดนี้วิถีธรรมได้ถ่ายทอดไปทั่ว เริ่มจากต่างเผยแพร่เป็นต้นมา นักธรรมมีมากมายนับหมื่นแสน แต่ที่ปฏิบัติจริงโดยศรัทธากลับหาได้ยาก ดังดาวรุ่งยามฟ้าสาง ยากจะหาบุคลากร เช่นเสาเอกหลักใหญ่ที่ยืนหยัดได้ช่วยค้ำฟ้า แม่มองดูบุตรพุทธาทุกๆที่ ส่วนมากมีแต่เกียจคร้าน จะมีก้าวหน้าบ้าง แต่หาแกร่งกล้ามุมานะโดยแท้ไม่ ระยะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ให้โอวาทอยู่บ่อยครั้ง โดยหวังให้ลูกๆรู้จักตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ เพราะลูกทั้งหลายไม่สำรวมกายวาจา เคยตั้งปณิธานไว้ แต่ไม่ทำตาม อนิจจา เช่นนี้น้ำตาของแม่จึงไหลเป็นสายเลือด ยิ่งรวดร้าว วันนี้จึงประทับณพุทธสถานจงอี เพื่อเขียนโอวาท ไว้เตือนใจพุทธบุตรหญิงชาย ให้เร่งรุดทำจริง เสี้ยวหนึ่งของเวลา มีค่ายิ่งกว่าทอง สูญเสียโอกาสดี ล่วงหมื่นปียังเสียใจ ขอจงได้ใคร่ครวญ แม่ให้โอวาทวันนี้ มีความในไกลกว้าง หวังให้พุทธบุตรได้ศึกษาสำนึก หนังสือนี้อยู่ณที่ใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะคุ้มครอง ใครข้ามกลายไม่นอบน้อม เพศภัยจะใกล้ตัว เขียนแล้วจงจัดพิมพ์เป็นหลักธรรมนิรันดร เพื่อเล่าขานเรื่องการข้างหน้า อีกความเบื้องหลังอันวิเศษ อย่าเก็บไว้ไม่เอื้อเฟื้อ จงแผ่เผื่อไปให้เกิดคุณ หวังว่าพุทธบุตรจะทำจริง ให้รู้แจ้งจิตญาณตน แล้วจงพากันคืนกลับอย่างดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ลูกคงทำจริง ดังแม่หวังตั้งใจ ที่จบนี้คือคำนำ จะพักการเขียนไว้สักครู่ จะเขียนใหม่ให้ข้อความ พัก